ชื่อเมจิอโณมาคุกนะคะหรือว่าหลายๆคนก็เรียกเมจิอโณมาค่ะ ชอบออกกำลังกายก็เลยอยากจะทำเพจอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการแชร์ให้กับหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จิชอบสาขา The Stadium One นะคะก็อย่างแรกเลยการเดินทางรถไฟฟ้าก็ง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสาขาที่นี่นะคะก็จะมีในกลุ่มของห้อง Group Exercise นะคะแล้วก็มีกลุ่มของ cardio ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ จุดเด่นของ Jetts Fitness นะคะหลายสาขานะคะมีหลายจังหวัดด้วย แล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีอุปกรณ์ cardio ค่อนข้างหลากหลายสำหรับคนที่ไม่ได้อยากวิ่งก็อาจจะปั่นจักรยาน หรือว่าเป็น elliptical หรือแม้กระทั่งเมจิเห็นอันหนึ่งก็คือเป็น cardio ในกลุ่มของ upper body ก็คือไอตัวเครื่องที่นั่งแล้วก็หมุนแขนนะคะ อันนี้มันดีมากๆเลยเพราะว่ามันเหมาะสำหรับผู้สูงวัยหลายๆ คนที่เขาต้องการรักษากล้ามเนื้อหัวใจของเขาให้แข็งแรง แต่เพียงแต่ว่า condition ร่างกายก็คือเขาไม่สามารถที่จะวิ่งได้เหมือนพวกเรา แต่การที่เขาจะต้องรักษา cardio muscle ของเขาให้แข็งแรงทนทานได้ ก็คือการควงไอ้เครื่อง spinning แขน แล้วก็เมจิก็ได้มีโอกาสไปลองนะคะเมจิก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์สำหรับคนหลายวัยมากๆเลยและอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของโซนสตูดิโอนะคะก็จะมีห้อง stretching มี group exercise คือเรียกได้ว่า องค์ประกอบของความเป็นพื้นฐานที่มีความเขาเรียกว่า multi purpose ของ Jetts Fitness เนี่ยตอบโจทย์คนหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาคนทำงานกลางคืนกะกลางวันเมจิว่าอันนี้คือจุดเด่นแล้วเมจิชอบมากๆค่ะ ปกติการออกกำลังกายของพี่เมจิ น่าจะเรียกได้ว่าในการ training มากกว่าพอเราผันตัวเองมาเป็นนักกีฬาเนี่ยมันก็คงต้อง training ลักษณะที่ต้องใช้ performance มากขึ้นมากกว่าการแค่ออกกำลังกายเพื่อเออรักษาหุ่นอย่างเดียวนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะกีฬาไตรกีฬาเนี่ยเรามันมีเขาเรียกว่าเป็น multi sport คือต้องว่ายน้ำต้องปั่นแล้วก็ต้องวิ่งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมจิก็ต้องมานั่งมองว่าทักษะของการว่ายน้ำเนี่ยมันใช้มัดเนื้อกล้ามไหนแล้วก็มาฝึกความทนทานในการทำ power stroke ของกล้ามเนื้อมัดนั้น แล้วก็รวมถึงการปั่นจักรยานที่ต้องใช้ชั่วโมงในการซ้อมที่สูงมาก ส่วนต่อไปในเรื่องของการวิ่งนะคะวิ่งแน่นอนเราใช้กล้ามเนื้อในการเขาเรียกว่าแรงกระทบกระเทือนต่อพื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงทนทาน โดยเฉพาะทั่วตัวนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ จะทำให้เราลดการบาดเจ็บของสะโพก แล้วก็ปกป้องในพวกกระดูกสันหลัง และที่สำคัญก็คือ มันจะทำให้ performance ของเราสามารถที่จะไป ใน way ที่พัฒนาได้มากขึ้นนะคะเมจิก็เลยอยากจะให้นักกีฬาทุกๆ คนนะคะ นอกจากการ train ในโปรแกรมกีฬาของตัวเอง อยากจะให้หันมาฝึก weight training เสริมสร้างกล้ามเนื้อของตัวเองด้วยค่ะ ณตอนนี้ในเป้าหมายระยะใกล้ก็คือต้องการที่จะพัฒนากีฬาของตัวเองไปเรื่อยๆ ก็คือหนึ่งก็คือเราต้องรู้สึกว่า ซ้อมกีฬายังไงไม่ให้ตัวเองบาดเจ็บ แล้วก็สามารถที่จะ maintain ระดับ performance ของตัวเองสู่การพัฒนาตามวัยนะคะในระยะอันไกลเนี่ยเมจิ คืออยากจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วสามารถเล่นกีฬาได้ เพราะว่าตอนที่เมจิไปแข่งที่ต่างประเทศที่ยุโรปเนี่ยสิ่งที่มัน inspiration มาก ๆ เลยก็คือเวลาเราไปเห็นสนามของมาราธอนเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มคนอายุ เจ็ดสิบ up วิ่งมาราธอนแบบเยอะมาก ๆ เกือบครึ่งของสนามเลย จุดเริ่มของคนออกกำลังกายเลยค่ะเมจิอยากจะบอกว่าไม่ต้องเริ่มอะไรที่มันยิ่งใหญ่ อยากจะแค่ให้ตัวเองเริ่มอะไรแล้วก็ลองประเมินว่าไอการเริ่มของเราเนี่ยเราจะต้องสตาร์ทในจุดเขาเรียกว่าเป็นเลเวลหนึ่งเบาๆ เบาๆ คือหมายความว่ามันอาจจะไม่เห็นผลทันทีในชั่วข้ามคืน แต่ว่าสิ่งที่เราจะรู้สึกก็คือมันจะทำให้เราเกิดการพัฒนาช้าๆ แล้วก็ยั่งยืน Stay fit, stay healthy, stay positive ที่ Jetts Fitness กันนะคะ